สวีดัสสวัสดีค่ะแม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว
แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว สวีดัสสวัสดีค่ะพบแม่จ๋าพาเพลินกันอีกเช่นเคยนะคะทุกคนสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะคะวันนี้แม่จ๋าก็มาชวนทุกคนแซ่บกันอีกแล้วนะคะกับเมนูยอดฮิตนะคะ ส้มตำนะคะ แม่จ๋าเรียกว่าตำซั่วดีกว่าซั่วทะเลนะคะซั่วมั่วนะคะมีกุ้งมีปลาหมึกนะคะมี หอยแมลงภู่แล้วก็นี่พระเอกของเรา เห็ดหูหนูที่ไปเก็บมานะคะ เห็ดหูหนูมีผักกาดมีชะพลู นะคะทุกคน มากินส้มตำกับแม่จ๋าจ้า มากินส้มตำกับแม่จ๋านะ ร้องคอ มาค่ะทุกคน หาเส้นมะละกอไม่เจอเลย <laughs> เส้นมะละกออยู่ไหน กุ้งก่อน ปลาหมึกค่ะ เห็ดหูหนูของเรา ช่วงนี้กำลังเป็นหน้าฤดูกาลของ เห็ดหูหนูนะทุกคน ทำให้มันยุ่งยากเนาะใช้มือก็ไม่ใช้ <laughs> ตำซั่ว หาเส้นมะละกอแทบไม่เจอ อันนี้หอยแมลงภู่ ปกติแม่จ๋าก็ไม่ค่อยทำคลิปกินเท่าไหร่นะคะก็นานๆจะมีคลิปกิน นานๆทีหนึ่งนะคะเพราะว่า ยุ่งยาก <laughs> ทำคลิปกินเนี่ยแม่จ๋านับถือมากเลยนะคะคนที่ทำคลิปกินนะคะ มีความอดทนสูงมากกว่าจะได้กินทุกคนกว่าจะได้มานั่งกินนะ เตรียมของทำของ มานั่งจัดฉากตั้งฉากจัดฉาก ทำยังไงให้สวยทำยังไงให้ดู น่ากิน กว่าจะได้กินอืด กว่าจะได้กินอืดพอดี นับถือแม่จ๋านับถือมากเลยคนที่ทำคลิปกินนะคะถือว่าเขามีความอดทนสูงมาก กุ้งสด กุ้งของแม่จ๋านะคะแม่จ๋าชอบกินเป็นกุ้งสดเนาะ แต่แม่จ๋าเลือกที่ฟรีซนะคะที่เขาฟรีซแช่แข็งมาเนาะ ก็ การกินอาหารดิบๆสุกๆก็โอเคค่ะเข้าใจได้นะคะ ว่ามันก็อาจจะไม่ดีแหละเนาะ ก็อาจจะเสี่ยงแต่ก็คือด้วยความชอบเนาะทุกคนคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันนะคะก็กินบ้างอะไรบ้าง แม่จ๋าก็เลือกกุ้งที่เขาฟรีซมาเนาะก็อย่างน้อยก็มันก็ฟรีซแช่แข็งมาก็อุ่นใจไปได้นิดนึงนะคะ แต่ก็โอเคก็เข้าใจอยู่ว่ามันก็ไม่ได้ 100% แต่ว่าก็คือ ก็ยังดีกว่าแบบว่าสดๆ ผู้ชายนั่งอยู่ตรงนี้ กินไม่แคร์ผู้ชายเลย เมื่อคืนนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนสำหรับไลฟ์นะคะ ไลฟ์เมื่อคืนนี้ของแม่จ๋าไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะเหตุขัดข้องอะไร ไลฟ์สะดุดไลฟ์ติดติดขัดขัด ขาดตอนลองแล้วลองอีก2 รอบ3 รอบ หลุดแล้วหลุดอีก ด้านนอกอากาศดีมากเลย น้ำเก๊กฮวย โอเคค่ะทุกคนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่จ๋าก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ แล้วก็มากินส้มตำกับแม่จ๋าในวันนี้เนาะแม่จ๋าขอขอบคุณมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย